สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เข้าสู่เรียนวิชาคอมพิวเตอร์ วิชาเทคโนโลยีการออกแบบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรารักโรงเรียน โดยครูอั๋นครับ จะมาเรียนในช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1กับ วิชาเทคโนโลยีการออกแบบนะครับ วิชาเทคโนโลยีการออกแบบครับ เทคโนโลยีนะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับ ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งชิ้นงานหรือวิธีการเพื่อใช้แก้ปัญหาสนองต่อความต้องการของมนุษย์นะครับ หรือเพื่อความสามารถในการทำงานของมนุษย์ เทคโนโลยีจึงเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอดีต พร้อมกับการดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์ เทคโนโลยียังรวมถึงเครื่องมือ อุปกรณ์ หรือวิธีการที่จะนำมาใช้ในการสร้างชิ้นงานเพื่อให้ได้ผลผลิตตามต้องการนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของเทคโนโลยีนะครับ ง่ายๆสัก3ชิ้นงานนะครับอย่างแรกเลยนักเรียนทุกคนน่าจะรู้นะครับ โทรศัพท์จำเป็นต้องมีในปัจจุบันนะครับ ยุคโซเชียล ยุคการเรียนออนไลน์นะครับ โทรศัพท์นะครับ เมื่อก่อนจะเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้ ปัจจุบันนะครับ นี่เลยนะครับ iPhone Samsung มีหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ สไลด์นะครับ สื่อสารกันออนไลน์ได้สบายๆ 2 รถยนต์นะครับ เมื่อก่อนนะครับทำมาจากไม้ทำมาจากเหล็กนะครับ ปัจจุบันนะครับ ใช้ไฟฟ้าแล้ว เทสลานะครับ ระบบนำทางดาวเทียมนะครับ โทรทัศน์นะครับ โทรทัศน์นี่เลยยุคไม้ หนาๆ ใหญ่ๆ หนักๆนะครับ จนเป็นปัจจุบันนะครับ นี่เลยนะครับ จอแบนนะครับ มีหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับวิดีโอนะครับ ความหมายและประโยชน์ของเทคโนโลยีนะครับ สั้นๆ 10 นาทีนะครับ